สวัสดีชาวโลกครับ ก็ไม่ได้มาตั้งนานเนาะ ไม่นานหรอกแป๊บเดียว คลิปไม่มีใครดูเลย <laughs> คนดูน้อยมากจริง เป็นไงบ้าง ก็ใครเบื่อๆทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวเราอ่านทุกคอมเมนต์แหละ ใช่ ก็คิดถึงทุกคนนะ หายไปตั้งนาน หืม นึกว่าหายกันไปลืมกันไปซะแล้ว เป็นไงกันบ้างเนี่ย ช่วงนี้หน้ากันโทรมนะ หน้าแท้ๆสด จะมาคุยเรื่อง พวกเราทั้งหมดเนี่ย ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันตลอด เศร้ามีความสุข อะไรก็แล้วแต่ ก็อยู่ข้างๆตลอดเลย พวกนายนี่มันสุดยอดจริงๆ นับถือนับถือ อยู่เคียงข้างแบบอื้อหือ เปรียบเสมือนหน้าแข้งเลยนะ เจอ เจอสิ่งไม่ดีก็เตะ อื้อหือ พูดเรื่องอะไรวะ น่ารักจัง เนาะ ไม่ใช่เรานะ พวกเธอนี่แหละ เออ ก็ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย เกย์ ตุ๊ด อะไรก็ตามแต่ คือเรารักพวกนายเว้ย จริงๆนะ ไม่ว่า นายจะเครียดหรืออะไรก็ ให้เราทำให้นายมีความสุขก็ได้นะ เราจะพยายามทำให้ นะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสลงคลิปก็จะลงนะครับ วันนี้เพิ่งไปให้สัมภาษณ์ช่อง True Insight มา เรารักนายนะ รักพวกเธอทุกคน บายครับ